Monster Paradise ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ออกจากเมืองวูหลิน หลังจากที่จัดการกับศพทั้งสอง หลินฮวงก็ขมวดคิ้ว หลินซินจะไม่สามารถใช้ตัวตนของเธอได้อีกต่อไป มิฉะนั้นพวกอีกาม่วงจะมาหาเธออีกครั้ง หากทั้งคู่ไม่ได้กลับไปภายในหนึ่งเดือน ไม่สำคัญว่าพวกเขาจะไปเมืองไหน หลินซินจะไม่สามารถใช้บัตรประจำตัวเธอเพื่อจองตั๋วได้ หากเธอทำ พวกอีกาม่วงจะพบเธอทันที จากนั้นหลินฮวงก็โทรหาหยางหลิง เขารับสายขณะที่หาว เขาดูเหนื่อยๆ นายเลือกเมืองที่จะอยู่ได้แล้ว ไม่ ฉันอยากจะสั่งแหวนหัวใจจักรพรรดิใหม่ หลินฮวงต้องการตัวตนใหม่ให้หลินซิน เพื่อช่วยเพื่อนนายอีกแล้ว หยางหลิงไม่พบว่ามันแปลก ฉันเดาว่านายรู้อยู่แล้ว หลินฮวงพยักหน้า ไม่มีปัญหา อยากได้อันไหนล่ะ อันที่มีราคาหนึ่งร้อยคริสตัลชีวิตก็พอ หลินซินก็ยังต้องเรียนที่สถาบันนักล่าสำรองอีกครึ่งปี และเข้ารับการประเมินก่อนที่จะเรียนต่อในโรงเรียนชื่อดัง เธอไม่จำเป็นต้องใช้ตัวตนของนักล่า เธอต้องการอันที่เหมาะสมกับคนธรรมดาเท่านั้น หยางหลิงพยักหน้า เหมือนเดิม ส่งชื่อ อายุ และรูปมาให้ฉัน และที่อยู่เดิมใช่ไหม ไม่ โปรดส่งมันไปที่เมืองหิมะ ฉันจะไปรับมันด้วยตัวฉันเอง หลินฮวงเสนอตัว ฉันจะส่งรายละเอียดไปให้นายหลังห้าโมงเย็น ได้ หยางหลิงไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม โอ้ใช่ นายสามารถทำเรื่องใบย้ายโรงเรียนปลอมได้ไหม ยากมาก แต่มันก็เป็นกระบวนการง่ายๆ ให้ฉันรู้ว่าโรงเรียนไหนที่นายต้องการจะโอนย้าย และฉันจะทำให้นายฟรี เพราะมันถูก หยางหลิงกล่าวอย่างใจกว้าง ขอบคุณ ฉันจะส่งชุดข้อมูลทั้งสองไปให้นายประมาณห้าโมง หลังจากลังเลอยู่สักพัก หลินฮวงก็ตัดสินใจที่จะถามหยางหลิงเกี่ยวกับบางสิ่งที่อยู่ในใจเขา มีบางสิ่งที่ฉันอยากจะถามนาย บอกมาเลย หยางหลิงขมวดคิ้วก่อนจะพยักหน้า ฉันหลบหนีมาจากอีกาม่วงโดยการแกล้งตาย หากพวกเขาพบว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาจะมีวิธีตามหาฉันไหม หลินฮวงตัดสินใจที่จะบอกหยางหลิงถึงความจริง ในทางทฤษฎี ฉันไม่ควรจะแทรกแซงปัญหาส่วนตัวของลูกค้าฉัน ฉันเป็นเพียงคนเดียวที่สร้างตัวตนปลอมให้พวกเขา อย่างไรก็ตาม เนื่องจากคำถามของนายอยู่ในขอบเขตของความเป็นมืออาชีพ และนายก็เป็นลูกค้าประจำ ฉันจะตอบคำถามนายหนึ่งครั้ง ตราบเท่าที่นายไม่ได้ป้องกันข้อมูลส่วนตัว พวกเขาจะสามารถหานายพบได้หลายวิธี และมันมีเพียงสองวิธีที่จะป้องกัน หนึ่งคือการหลีกเลี่ยงที่จะปรากฏตัวในสถานที่ที่นายต้องสแกนบัตรประจำตัวนาย อีกหนึ่งคือการตั้งค่าความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัว หลินฮวงขมวดคิ้วเมื่อฟัง แต่ก็ตัดสินใจที่จะถาม ความปลอดภัยระดับไหนจึงจะพอ นายจะต้องเป็นผู้บริหารระดับสูง หรือไม่ก็อยู่ในรายชื่อการฝึกเร่งรัดของสมาคมนักล่า เพราะการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเหมือนกับที่ผู้บริหารระดับสูงใช้ นายสามารถทำมันได้ไหม หลินฮวงถามขณะที่ขมวดคิ้ว ฉันไม่สามารถทำได้ หยางหลิงส่ายหัว มีคนเพียงไม่กี่คนที่ได้รับการฝึกเร่งรัดหรือกลายเป็นผู้บริหารระดับสูงในเขต ระบบของสมาคมนักล่าจะดำเนินการตรวจสอบในทุกๆปี นายจะถูกเปิดโปงโดยง่าย ฉันขอแนะนำให้นายใช้ตัวตนปลอมหลังจากที่นายย้ายเมือง ไม่มีวิธีอื่นเลย หลินฮวงไม่อยากยอมแพ้ จากประสบการณ์ของฉันไม่มีทางอื่นแล้ว หยางหลิงส่ายหัวขณะที่เปิดเพจตรงหน้าหลินฮวง ให้ฉันทำให้นายดู ตัวตนของนายอยู่ภายใต้อันดับปกติในสมาคมนักล่า ฉันสามารถแฮ็กระบบเข้าไปได้โดยง่าย หรือระบบของรัฐบาลกลางเพื่อดึงข้อมูลส่วนตัวของนาย เพียงเมื่อหยางหลิงกำลังจะแสดงให้หลินฮวงเห็น เขาก็ตระหนักว่าเขาไม่อาจหาข้อมูลใดได้ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น มีอะไร หลินฮวงไม่เข้าใจว่าหยางหลิงจะแสดงหน้าเปล่าๆให้เขาดูทำไม รอเดี๋ยวนะ หลังจากที่พยายามอยู่หลายครั้ง หยางหลิงก็ยังไม่อาจหาข้อมูลของหลินฮวงได้ ในที่สุดเขาก็พบรายละเอียดของหลินฮวงหลังจากที่ใช้เทคนิคเฉพาะ จากนั้นเขาก็มองมาที่หลินฮวง เฮ้ นายมีรายชื่ออยู่ในการฝึกเร่งรัดหรอ ไม่ ฉันเป็นแค่นักล่าระดับทอง ฉันไม่ผ่านการตรวจสอบขั้นสุดท้ายของการฝึกเร่งรัด นั่นหมายความว่ามีใครบางคนทำบางสิ่งกับความเป็นส่วนตัวนาย หยางหลิงมั่นใจ ความเป็นส่วนตัวของนายถูกอัปเกรดให้อยู่ขั้นเดียวกับผู้บริหารระดับสูง ผู้คนที่อยู่ต่ำกว่านั้นจะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของนายได้ และคนที่ดำเนินการตั้งค่านี้คือหลี่หมิงเจีย ฉันไม่รู้ว่านายมีเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ ใครคือหลี่หมิงเจีย ทำไมเขาจึงทำเช่นนี้ให้ฉัน หลินฮวงคิดว่ามันแปลก แต่ในไม่ช้าเขาก็คิดถึงอาจารย์ฟู บางทีอาจารย์ฉันอาจจะเป็นคนทำ หลินฮวงคิดเกี่ยวกับมันอีกครั้ง นั่นคือความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียว แม้ว่าคุณฟูจะไม่ใช่สมาชิกของสมาคมนักล่า แต่จากการประเมิน เห็นได้ชัดว่าเขามีความใกล้ชิดกับสมาคมนักล่า เพื่อที่จะปกป้องหลินฮวง เขาจึงขอให้สมาคมปกป้องข้อมูลส่วนตัวของหลินฮวง เขาเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถทำเช่นนั้นได้ นั่นหมายความว่าฉันไม่ต้องกังวลว่าอีกาโม่งจะหาตัวฉันพบ หลินฮวงถาม ถูกต้อง ด้วยระดับความเป็นส่วนตัวของนายในตอนนี้ นายไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร ในสมาคมนักล่า มีเพียงผู้บริหารระดับสูงหรือคนที่สูงกว่าพวกเขาเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงข้อมูลนายได้ คนนอกรวมถึงรัฐบาลกลางก็ไม่อาจเข้าถึงข้อมูลได้ เว้นแต่จะได้รับการยินยอมจากหลี่หมิงเจีย หยางหลิงพยักหน้า นายยังเข้าถึงได้เลย แน่ใจนะว่าคนอื่นจะไม่สามารถเข้าถึงมันได้ หลินฮวงไม่เชื่อ เฮ้ ฉันคือกรณีพิเศษ ไม่ต้องกังวลไป คนนอกจะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของนายได้ เว้นแต่อีกาม่วงจะมีสายลับที่เป็นผู้บริหารระดับสูง หรือสูงกว่านั้น ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะไม่มีวันหานายเจอ หยางหลิงให้คำตอบที่หนักแน่นแก่หลินฮวง หลินฮวงไม่รู้ว่าความเป็นส่วนตัวของเขาในตอนนี้นั้นสูงมาก เอาละ งั้นฉันจะเชื่อใจนาย ขอบคุณมาก หากไม่มีอะไรแล้ว งั้นฉันจะวางสายละนะ ส่งรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับตัวตนใหม่ และโรงเรียนที่จะย้ายมาให้เร็วที่สุดล่ะ ได้ ฉันจะส่งไปให้นายที่หลัง เขาตอบกับหยางหลิง หลินฮวงรู้สึกโล่งใจหลังจากที่สายถูกตัด และมันก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นเมื่อหลินซินกลับมาจากโรงเรียน ซินเอ๋อ ไปเก็บของซะ เราจะออกจากเมืองวูหลินคืนนี้ หลินฮวงบอกกับหลินซินทันทีที่เธอเข้ามาในบ้าน หนูคิดว่าเราจะออกไปในสัปดาห์หน้าซะอีก หนูยังไม่มีโอกาสได้พูดกับอาจารย์เลย หลินซินตกใจ พี่มีเพื่อนที่มีอำนาจพอจะย้ายโรงเรียนให้น้องได้ พวกเราจำเป็นต้องออกไปในวันนี้ หลังจากที่ลังเลอยู่สักพัก หลินฮวงก็บอกกับหลินซิน พี่เคยยั่วยุองค์กรอีกาม่วงไปก่อนหน้านี้ พวกเขาได้ส่งคนมาที่นี่เพื่อหาตัวเรา และพี่ก็ได้ฆ่าพวกเขาไป หากเราไม่รีบไปตอนนี้ พวกเขาจะส่งคนมาหาเรามากขึ้น อีกาม่วง จากโลกมืด หลินซินตกใจเมื่อเธอได้ยินสิ่งที่หลินฮวงกล่าว หลินฮวงพยักหน้า นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงต้องย้ายบ้าน พี่ไม่คิดว่าพวกเขาจะมาเร็วเช่นนี้ งั้นหนูจะรีบไปเก็บของ หลินซินตระหนักถึงความเร่งด่วนและวิ่งขึ้นบันไดไป หลินฮวงก็เดินตรงไปที่ห้องเขาเช่นกัน หลังจากสรุปให้หลินซวนฟัง เขาก็เริ่มเก็บของของเขา เขาใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงกับการเก็บของเขา รวมถึงของของหลินซวน หลินซวนไม่ได้มีของที่มากนัก ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้า และรองเท้ารวมถึงของเล่น และของขวัญที่หลินฮวงและหลินซินซื้อให้เขา จากนั้นหลินฮวงก็เดินไปที่ระเบียงชั้นสี่และเอาเครื่องบาร์บีคิวไปด้วย ขณะที่เขาเดินลงมา เขาก็ปิดประตูและหน้าต่างทั้งหมด เมื่อเขามาถึงชั้นแรก เขาก็คว้าทุกสิ่งที่เขาต้องการ สิบนาทีต่อมา หลินซินก็เก็บของเสร็จ เมื่อเห็นหลินซินกำลังลงมา หลินฮวงก็กล่าว ซินเอ๋อ โอนของทั้งหมดของน้องมาไว้ในแหวนหัวใจจักรพรรดิของพี่ น้องไม่สามารถใช้แหวนของน้องได้อีกต่อไป มิฉะนั้นพวกอีกาม่วงจะแกะรอยน้องได้ แต่มันมีเครดิตมากมายในแหวนหนู หลินซินไม่ต้องการจะสูญเสียเงินที่เธอมี ช่างมันเสีย ยายทึ่ม ปล่อยมันไปเถอะ อีกาม่วงจะรับรู้ถึงน้องหากน้องโอนเงิน ด้วยเงินแค่นั้น เพียงวันเดียวพี่ก็หาได้แล้ว หลินฮวงส่ายหัวและยิ้ม จากนั้นหลินซินก็วางสัมภาระไว้บนโซฟาและโต๊ะกาแฟ หลินฮวงก็เก็บพวกมันไว้ในช่องเก็บของของเขา หลังจากที่ทุกอย่างถูกเก็บ หลินซินก็ถอดแหวนหัวใจจักรพรรดิเธอด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง และส่งมันให้หลินฮวง ไม่ว่าอย่างไงเธอก็สวมมันตั้งแต่วันที่ที่เขามายังโลกนี้ ในทางกลับกัน หลินฮวงกลับไม่มีความรู้สึกใดๆเกี่ยวกับแหวน เขาขว้างมันไปที่พื้นและบดขยี้มัน หลังจากที่นำเศษซากทิ้งลงถังขยะ พวกเขาทั้งสามคนก็ออกจากบ้าน หลินซินหันไปมองดูบ้านของพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย ขณะที่หลินฮวงปิดประตูบ้าน จากนั้นเขาก็โยนถุงขยะสองถุงไปยังถังขยะหน้าทางเข้าบ้าน หลินฮวงหันไปมองที่บ้านหรูสี่ชั้น จากนั้นเขาก็อัญเชิญหมาป่าวิลิเดียน และพวกเขาทั้งสามคนก็มุ่งหน้าไปทางประตูตะวันออก พี่คะ เราจะไปที่ไหน หลินซินเพิ่งรู้ตัวว่าเธอไม่รู้ว่าพวกเขากำลังจะไปไหน เราจะไปเมืองเจ็ดสี่แปดแปด เมืองหลี่ หลังจากที่ติดต่อกับหยางหลิง หลินฮวงก็ได้ทำข้อตกลงทั้งหมด เมืองหลี่ หนูรู้ว่าเมืองปาฉีไม่ปลอดภัย แต่เมืองนี้มันอยู่ไกลจากเมืองเจ็ดสี่แปดหก และเมืองเจ็ดสี่แปดเก้ามาก หลินซินไม่เข้าใจ ใช่ มันไกล แต่ก็ปลอดภัย มันจะใช้เวลาสามวันเพื่อบินไปที่นั่น ดังนั้นเราจะพักในป่าสักสองสามวัน หลินฮวงอธิบายสั้นๆ ไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขาก็มาถึงด้านนอกประตูตะวันออก หลินฮวงลงจากหมาป่าวิลิเดียน และเรียกมันกลับ และอัญเชิญอินทรีอเล็กซานเดียนออกมา เขาวางที่นั่งสองอันบนหลังมัน และอุ้มหลินซินและหลินซวนขึ้นไปบนหลังมัน จากนั้นพวกเขาก็มุ่งหน้าไปในทิศทางของเมืองหลี่ Monster Paradise ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ถึงเมืองหิมะ หลังจากที่ใช้เวลาอยู่สามคืนในเขตป่า ท้ายที่สุดหลินฮวงก็พาหลินซินและหลินซวนมาถึงเมืองเจ็ดสี่แปดแปด เมืองหลี่ หลินฮวงใช้หลินซวน เย่ซิว และตัวตนเขาเพื่อซื้อตั๋ว เขาแม้กระทั่งเลือกห้องพักที่อยู่ต่างชั้นกัน อีกาม่วงจะไม่รู้เกี่ยวกับตัวตนของหลินซวนและเย่ซิวที่ไม่มีใครรู้จัก ในขณะเดียวกัน คนนอกก็จะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของหลินฮวงได้ แม้ว่าเครือข่ายของยานคริสตัลปีศาจจะถูกแฮ็ก พวกเขาก็จะไม่สามารถเข้าถึงตัวตนของหลินฮวงได้ รวมถึงประวัติการซื้อ พวกเขาจะไม่อาจหาชื่อของหลินฮวงพบ ยานของพวกเขาจะออกเดินทางในอีกสามวัน พวกเขาทั้งสามจึงใช้เวลาไปกับการพักผ่อนในระหว่างวันเหล่านี้ มันถือเป็นสวรรค์สำหรับหลินซินที่ต้องนอนในป่าถึงสองวัน หลังจากที่เลือกโรงแรมใกล้จัตุรัสที่ยานลงจอด หลินฮวงก็ใช้ตัวตนของเย่ซิวเพื่อลงทะเบียนห้องพัก จากนั้นก็พาทั้งคู่เข้าไป มันเป็นห้องชุดที่มีสามห้องนอน ซึ่งพอดีกับพวกเขา หลินฮวงโล่งใจ ขณะที่พักอยู่ในโรงแรม ท้ายที่สุดเขาก็มีเวลาที่จะดูวิดีโอการต่อสู้อีกครั้ง ขณะที่หลินซินและหลินซวนพยายามที่จะออกไปเดินเล่นข้างนอก และสั่งอาหารมากินเท่านั้น ในช่วงสามวันในเมืองหลี่ พวกเขาออกจากห้องนอนมาพบกับหลินฮวงแค่สองครั้ง ในเช้าวันที่สี่ ยานบินก็ลงจอดที่จัตุรัส หลังมื้อเช้า หลินฮวงก็พาทั้งคู่ไปขึ้นยาน เขาส่งแหวนหัวใจจักรพรรดิของเย่ซิวให้หลินซิน และพวกเขาทั้งสามก็ขึ้นยานไปได้โดยง่าย ห้องธรรมดาในยานจะมีเพียงหนึ่งห้องนั่งเล่น และหนึ่งห้องนอน หลินซินหลับในห้องนอนของเธอ ขณะที่หลินฮวงนำเตียงเล็กสำหรับเด็กออกมาให้หลินซวน ส่วนตัวเขาจะนอนที่โซฟาห้องนั่งเล่น มันต้องใช้เวลา สิบหก วันเพื่อที่จะไปเมืองหิมะจากเมืองหลี่ และมันก็จะเป็นวันส่งท้ายปีเก่าพอดีเมื่อพวกเขาไปถึงที่นั่น ระหว่าง สิบหก วันบนยาน หลินฮวงเอาแต่ขลุกตัวอยู่กับวิดีโอการต่อสู้ อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้เข้าไปในลานประลอง เพราะเขากังวลเกี่ยวกับหลินซินและหลินซวน จนไม่มีอารมณ์ที่จะต่อสู้ ในขณะเดียวกัน หลินซวนก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเขาเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับเจ้าแห่งปืน นับตั้งแต่ที่เขาได้รับบัญชีเพื่อเข้าไปในเขตพิเศษสำหรับนักล่า เขาก็ยิ่งกระตือรือร้นมากขึ้นกับการเล่นเกม เพราะเขามักจะพบเจอกับมืออาชีพที่เขาสามารถเรียนรู้ได้ นอกจากการกินและนอน เขาใช้เวลาไปทั้งหมดกับเกม แม้ว่าหลินซินจะตระหนักถึงปัญหา เธอก็เลือกที่จะเชื่อใจหลินฮวง เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการบ้านเธอ เพราะเธอรู้ว่ามาตรฐานการเรียนในเมืองเกรดบีจะสูงกว่าเมืองเกรดดีมาก ผลการเรียนของเธอในสถาบันนักล่าสำรองโดดเด่นก็จริง แต่มันก็ไม่ง่ายที่เธอจะเป็นดาวเด่นในเมืองเกรดบี ในช่วง สิบหก วัน หลินฮวงสามารถที่จะดูวิดีโอการต่อสู้ทั้งหมดของผู้เล่นตั้งแต่อันดับ หก ไปจนถึงอันดับ สาม เขาสามารถสังเกตและเรียนรู้ได้มากขึ้น แต่ยานก็ลงจอดที่เมืองหิมะอย่างปลอดภัย ตามที่คาดไว้ แม้ว่าหิมะจะกำลังตกอยู่ก็ตาม หลังจากที่ลงจากยาน หลินฮวงก็พาทั้งคู่ไปยังบริษัทจัดส่งเพื่อรับของจากหยางหลิงก่อนที่จะเช็คอินในโรงแรม ตัวตนใหม่ของหลินซินคือหลิงเสวีย เธอเป็นคนตั้งชื่อเองกับมือ พร้อมกับเบื้องหลังที่เธอเป็นชาวพื้นเมืองของเมืองหิมะ หลินซินสวมแหวนใหม่ของเธออย่างเริงร่า ขณะที่แหงนหน้ามองดูหิมะที่กำลังตก หลินซวนเองก็ดูมีความสุขกับการมองเกล็ดหิมะที่ตกใส่หน้าต่างเช่นกัน ดูเหมือนมันจะเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองได้เห็นหิมะ เอาละเอาละ หยุดเกาะกระจกได้แล้ว หากเราอยู่ที่นี่ ยังไงเราก็มีโอกาสอีกมากที่จะได้ดูหิมะ จากนั้นหลินฮวงก็เดินไปที่ห้องพักเร็วขึ้น เมื่อพวกเขาเข้าไปในห้องพัก ทั้งคู่ก็รีบวิ่งตรงไปที่ระเบียงและไม่ยอมกลับเข้ามา พวกน้องสามารถอยู่ที่นี่เพื่อดูหิมะได้ แต่ก็สวมชุดกันหนาวด้วย จากนั้นหลินฮวงก็ใส่เสื้อกันหนาวให้ทั้งสอง และกลับมาในห้องนั่งเล่น เมื่อมองดูหิมะที่กำลังตกผ่านหน้าต่างโปร่งใส หลินฮวงก็ตกตะลึง มันเป็นเวลาหลายปีแล้วที่หลินฮวงไม่ได้เห็นหิมะเช่นนี้ เขาเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยตะวันออกเฉียงเหนือ และยังไม่เคยกลับไปสถานที่นั้นอีกนับตั้งแต่ที่จบการศึกษา และเสียงของน้ำเดือดก็ปลุกเขาจากการเผลอหลับ เสร็จกันหรือยัง เข้ามาข้างในและดื่มชาร้อนๆกันหน่อย เขาบอกกับเด็กทั้งสอง เขาหยิบถ้วยชามาสามใบพร้อมกับใบชา ชงชาทั้งสามถ้วย แต่ทั้งคู่ก็ยังเมินเฉยหลินฮวง และยังคงอยู่ที่ระเบียงจ้องมองหิมะ หากพวกน้องยังไม่ยอมเข้ามาข้างใน งั้นพี่ก็คงต้องบังคับ สาม สอง หลินซินและหลินซัวรีบวิ่งกลับมาในห้องนั่งเล่นทันที รับชาจากหลินฮวง และนั่งลงบนโซฟาพร้อมกับใช้ถ้วยชาเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับมือ อึดใจต่อมาหลินซินก็จิบชาเมื่อมันไม่ร้อนอีกต่อไป พี่คะ หนูชอบที่นี่ หนูอยากอยู่ที่เมืองหิมะ หลินฮวงยิ้ม เขาไม่คิดว่าหลินซินจะประทับใจกับเมืองหิมะขนาดนี้ ส่วนน้อย พี่สาวนายชอบที่นี่ แล้วนายล่ะ จากนั้นหลินฮวงก็มองหลินซวน มันสวย หลินซวนพยักหน้าทันที เขาดูเหมือนจะถูกสะกดจิตโดยหิมะ เอาละ งั้นเราก็จะอยู่ที่นี่กัน หลินฮวงพยักหน้า เมื่อเห็นหลินซินและหลินซวนวิ่งกลับไปที่ระเบียงอีกครั้งหลังจากที่จิบชา หลินฮวงก็เข้าไปในห้องและโทรหาหยางหลิง และเขาก็ดูเหมือนกับคนที่อดหลับอดนอนมาทั้งวันด้วยผมยุ่งๆ และเสื้อผ้าที่คล้ายกับคนจรจัด นายได้รับของที่ฉันส่งไปหรือยัง หยางหลิงถามขณะที่หาว ฉันเพิ่งจะได้รับมัน ขอบใจ หลินฮวงพยักหน้า แม้ว่าหยางหลิงจะดูเงอะงะ เขาก็น่าเชื่อถือ นายต้องการอะไรจากฉันอีก นายตัดสินใจเลือกเมืองได้แล้ว หยางหลิงถาม ใช่แล้ว มันคือเมืองหิมะ หลินฮวงยิ้มและพยักหน้า มันราคาเท่าไหร่ เลือกได้ดี มันถือเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวช่วงฤดูหนาว มันจะมีราคา หนึ่งหมื่นหกพัน คริสตัลชีวิต แต่หากนายสามารถจ่ายเต็มจำนวนได้ ฉันจะลดให้นายเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน คริสตัลชีวิต หากนายต้องการจะผ่อนจ่าย นายต้องจ่ายราคาเต็ม แต่จะไม่ต้องมีดอกเบี้ย หยางหลิงบอกกับหลินฮวงตรงๆโดยไม่อ้อมค้อม ฉันจะผ่อนจ่ายแล้วกัน เพราะฉันไม่มีเงินติดตัวมากนัก หลินฮวงรู้สึกเจ็บปวดเพราะเขาไม่เคยต้องซื้อสิ่งใดโดยการผ่อนจ่ายมาก่อน แม้มันจะเป็นบนโลก เขาก็ไม่เคยผ่อนจ่าย เพราะเขาชอบที่จะจ่ายในทีเดียว อย่างไรก็ตาม ครั้งนี้เขากลับไม่มีทางเลือก ได้ ฉันจะส่งไปให้นายเมื่อฉันได้รับใบอนุญาตมา เนื่องจากเงินค่อนข้างเยอะ ก็พยายามจ่ายฉันในทุกๆเดือน และฉันจะให้เวลานาย สิบสอง เดือนเพื่อจ่ายมันจนหมด หยางหลิงไม่ได้รำคาญที่จะทำสัญญากับหลินฮวงและวางสาย สามถึงห้า นาทีต่อมาหลินฮวงก็ได้รับข้อความที่ไม่มีคำพูด แต่มีเอกสารแนบมา หลินฮวงดาวน์โหลดเอกสารทันที มันคือเหรียญสีขาวสามมิติ มันคือเหรียญที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นตัวแทนของการมีสิทธิ์พักอาศัยในเมืองหิมะ เขาแตะไปที่เหรียญด้วยตัวตนของเย่ซิว อีกสองวันจะเป็นวันส่งท้ายปีเก่า ฉันจะเลือกบ้านในวันนี้ และซื้อมันในพรุ่งนี้ จากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่นั่นทันที เป็นของขวัญปีใหม่ หลังจากที่ทำข้อตกลง หลินฮวงก็เรียกหลินซินและหลินซวน มันจะเป็นวันปีใหม่แล้ว หลังจากพรุ่งนี้ และพี่ก็มีภารกิจให้ทั้งคู่ ซึ่งก็คือการเลือกบ้านสักหลัง จากเครือข่าย น้องจะต้องเลือกมันในวันนี้ เพราะพรุ่งนี้พี่จะพาพวกเราไปซื้อบ้านใหม่กัน พวกเราไม่อาจอยู่โรงแรมได้ในช่วงปีใหม่ พวกเราควรจะอยู่ที่บ้านเรา หลินฮวงบอกกับทั้งคู่ ทั้งสองพยักหน้าและเริ่มค้นหาผ่านเครือข่ายหัวใจ หลินฮวงเองก็ค้นหาเช่นกัน เขาบอกทั้งคู่ถึงภารกิจเพื่อดูว่าน้องๆเขาจะชอบบ้านแบบไหน สองชั่วโมงต่อมาทั้งสามคนก็ยังมองหาบ้านบนโซฟา หลินฮวงเลือกบ้านสองสามหลังที่เขาชอบขึ้นมา จากนั้นก็ถามทั้งคู่ หากันได้หรือยัง พวกมันแพงมาก หลินซินรู้สึกผิดหวัง เธอเห็นบ้านที่เธอชอบ แต่เธอก็ไม่เลือกพวกมันเพราะพวกมันมีราคาแพงมาก อย่ามองที่ราคา เพียงบอกมาว่าน้องชอบหลังไหน ราคาของบ้านในเมืองเกรดบีถือว่าแพงสำหรับคนธรรมดา แต่ทว่ามันไร้ค่าสำหรับนักล่า จากนั้นหลินฮวงก็มองไปที่หลินซวน ซวนน้อย ไหนเอามาให้ฉันดูหน่อยสิ หลินซวนพยักหน้าและเอาบ้านที่เขาเลือกให้หลินฮวงดู เขาไม่ได้พิจารณาถึงปัจจัยต่างๆเช่นราคา เขาเพียงเลือกอันที่เขาชอบ ขณะที่หลินฮวงมองดูรูปภาพ หลินซินเองก็ชะเง้อคอมองดูเช่นกัน เธอตกใจที่เห็นราคาของบ้านทั้งหมดที่หลินซวนเลือก พวกมันล้วนมีราคาที่เกินกว่าหนึ่งร้อยล้านเครดิต หลินฮวงพยักหน้าอย่างพึงพอใจกับบ้านที่หลินซวนเลือก ซินเอ๋อ มีหลังไหนที่น้องชอบจากหลินซวนเลือกมาไหม หลินฮวงถามหลินซินและกล่าวเสริม ไม่ต้องกังวลเรื่องราคา พวกมันทั้งหมดล้วนดูดี แต่หนูชอบสองหลังนี้ หลินซินชี้ไปที่บ้านสองหลังที่เธอชอบ หลินฮวงเองก็เลือกหนึ่งในนั้นไว้เช่นกัน มันคล้ายกับบ้านเก่าในเมืองวูหลินของพวกเขา มันเป็นรีสอร์ทสามชั้นที่มีสวนขนาดใหญ่ ได้ เราจะไปดูบ้านทั้งสามกันในวันพรุ่งนี้ หลินฮวงหยิบบ้านที่ดูเหมือนกับรีสอร์ทและอีกสองหลังที่เขาชอบขึ้นมา